สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกๆท่านนะคะ ค่ะ วันนี้แอดมินมีข่าวดีจะมาแจ้งนะคะสำหรับชาวจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และในจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เนื่องด้วยวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในการนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีโดยเสด็จด้วยนะคะ จะทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการพระพุทธชินราช ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ และทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลาจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ จึงขอเรียนเชิญไปรับเสด็จนะคะ โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ